ครับผมเดี๋ยวเรามาลองเครื่องกันนะครับ ZT 180 พัดรุ่นมอเตอร์สตาร์ท ไม่มีไฟหน้านะครับผม เครื่องยนต์ 18 แรงครับ ติดแล้วครับ นี่ครับด้านข้างประมาณนี้ครับ คุณบาสเอามือออกนะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ เดี๋ยวเราจะเร่งให้ฟังนะครับตัวนี้ เอา เร่งกันหน่อยนะครับทีนี้ เอาจวดๆหน่อยจวดๆหน่อย แล้วเราใจหน่อย เอาแบบเราใจหน่อย ครับผมก็ประมาณนี้นะครับลองเครื่องให้ลูกค้าครับผม เดี๋ยวก็เตรียมแพ็คสินค้าเข้าลังนะครับนี่ จัดส่งลูกค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรสอบถาม หรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0627545665 0811206955 ทางร้านก็นี่ครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปดีๆเข้ามานะครับ ก็เป็นกำลังใจทางร้านด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ